แม่อยากได้ไหม ครูฝนอยากได้ไหม ภาวนาภาวนา เร็ว
เป็นผู้หญิงอีกแล้ว
อ้าว ขาดใจจะขาด นางหรือนางสาว
เป็นนางสาว
คอย
แต่ว่ามีลูกแล้ว
คอยแพ้คอยแพ้
นางสาวนงนุชวงศ์หนองแว
โอ้ย
ง
น้องปูน้องปู เอ้ โอ้ย สอนนางสาวเนาะ นางสาวไม่รู้อ้าวจวดจ้าต่อไปไม่เสียเวลาคนต่อไป เล่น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  ห่วยห่วยห่วยคุณพี่ผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชาย
เป็น ผู้ชาย
ผู้ชาย คอยได้แน่นอนผู้ชาย คอยได้แน่นอนผู้ชาย
นามสกุลมีสระอี
อ้าว
นามสกุลมีสระอี
โอ้ยอินทิรสเหรอคะอินทิรส
นายบุญล้นนรินทร์
น้าโอ้ยสุดยอดสุดยอด ดิฉันว่า รางวัลนี้เหมาะสมกับน้ามากเพราะว่า น้าเป็นคนขยันมากๆนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณน้านะคะสมควร
สมควรได้
ทางนี้นะทางนี้โอ้ยดีใจหนาวดีใจ โอ้ดีใจทั้งหน้าดีใจทั้งหน้าน้าสมควรที่จะได้มันน้าสมควรที่จะได้มัน โอ้ดีใจดีใจ ดอกไม้สวยมากคุณน้า นะคะบริเวณรอบๆสะอาดมากคุณน้า สุดยอดเลยคุณน้าสุดยอดเลย
ป้าผู้ใดรางวัลแม่ก็มีแต่พูดกัน
ต่อไป
ต่อไปไปเป็น
คนต่อไปคนที่สี่ใช่ไหม อีหละอีหละอ่านให้แม่นะลูกอ่านให้แม่นะ อ่ะเป็นยังอ่านเป็นยัง อันนั้นอ่านลงมาลูก อ่านลงมาอ่านลงมา อ่านลงมา
จะไปอ่านจะไปอ่าน
ลงมาเดี๋ยวนี้ ลงมาเดี๋ยวนี้ เร็วๆอ่ะ ลงมาเดี๋ยวก็เอาไปยืนข้างหน้าพอ ไปยืน ไปยืนเอาอ่านเสร็จแล้ว บอกว่าพอคะ ข้างหน้าแล้ว
ค่ะ อัน
ป้าเหลียวเดี๋ยวป้าเหลียวตั้งหนาพอเอาไปเลยไปนั่งไปนั่งไป
พอมาอยากได้พอหรืออยากได้ทอง
ไม่ได้ดักไม่ได้ดัก ลาลาลา
ลีลาอ่อนว่อนประพาน
ลา นับหนึ่งหอสามถ้าลงมานี่ได้ทันทีเลย ลงมานี่ได้ทันทีเลย เอาอีหลี นับหนึ่งสองสามเลยอภิชาติพลไพศาล นับหนึ่ง บ่ได้นับอยู่บ่ได้นับอยู่ แมนแมนแมนบ่ได้นับอยู่
จะเป็นดวงดี
ว่ามาลงเร็วเนี่ย เดี๋ยว อภิชาติได้ก็เหมือนที่สิยาดาได้